คุณผู้ชมครับทราบหรือไม่นะครับหากว่าเรานํารูปของคนอื่นนะครับไปใช้ในการสร้างโปรไฟล์ปลอมนะครับหรือว่าหลอกให้รักหรือไม้แต่หลอกให้โอนเงินนะครับทราบไหมครับว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายวันนี้นะครับสนาทีกับอายการแผ่น,นดินมีคําตอบครับ สวัสดีครับทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าโซเชียลมีเดียมีส่วนสำคัญกับชีวิตของเราบ้างนะครับหลายๆท่านก็อาจทราบมานะครับว่ามีการนำภาพถ่ายของบุคคลอื่นแสดงว่าเป็นโปรไฟล์ของตนเองจากนั้นก็มีการหลอกให้หลงรักและหลอกให้มีการโอนเงินพฤติการณดังกล่าวนะครับเข้าข่ายผิดอะไรบ้างและผู้เสียหายควรทำอย่างไรครับแน่นอนครับ ความผิดของผู้กระทำความผิดก็มีความผิดต่อกฎหมายหลายบทนะครับเช่นความผิดฐานชาวโกงนะครับความผิดเกี่ยวกับนําข้อมูลอัมิเทสเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นอกจากนั้นก็มีความผิดฐานละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลนะครับผมซึ่งผู้ถูกกระทำความผิดก็ย่อมผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญานะครับผมกฎหมายสําคัญที่เกี่ยวข้องก็คือประมวลกฎหมายอาญามาตรา341มาตรา342และมาตรา343 การที่คนร้ายหลอกลวงจะได้เงินไปก็ยอมผิดฐานช่าโกงมีความผิดทั้งจำคุกและปรับตามมาตรา341ครับนอกจากนี้ถ้าแสดงตนเป็นคนอื่นหรืออาศัยช่องโหว่ของเหยือ่อก็ย่อมมีความผิดรับโทษเพิ่มขึ้นตามประมวลกฎหมายอาญาม,มาตรา342และมาตรา343นอกจากนี้พอเราว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตรา14นะครับก็ได้กล่าวไว้ว่า การนำข้อมูลอินเทเท็เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็มโีโทษจำคุกและโทษปรับนะครับผมและอีกประเด็นหนึ่งพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลข่าวส,สารส่วนบุคคลพี p พนะครับผมก็ได้ให้สิทธิ์ของผู้ที่ถูกนำภาพไปใช้โดยไม่ได้ับอนุญาตสามารถฟ้องร้องดำเดน,นินคดีแพ่งได้นะครับในส่วนของเหยื่อที่ถูกหลอกลวงควรทำอย่างไรบ้างนะครับหให้หุดพูดคุย หยุดโอนเงินทันที2เก็บหลักฐานทั้งหมดทั้งรูปโปรไฟล์ประวัติการแชทประวัติการพูดคุยสลิปสเต็ตแมตต์ต่างๆนะครับ3แจ้งธนาคารทันทีขอให้ช่วยระงับติดตามเส้นทางการเงินปลายทางยิ่งแจ้งเร็วก็ยิ่งได้รับเงินคืนเร็วนะครับ 4. ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจพร้อมทั้งหลักฐานที่เกี่ยวข้องและเก็บสำเนาบันทึกประจำวันไว้ด้วย 5. แจ้งแพลตฟอร์มที่เราใช้ในการแชทนะครับ เพื่อให้ระงับการใช้แพลตฟอร์มดังกล่าวพร้อมทั้งขอตรวจสอบข้อมูลการเปิดใช้งานนะครับสุดท้ายแล้วอย่าเชื่อคนที่รักโดยที่เราไม่เคยเห็นหน้าหลอกให้เราโอนเงินเร็วๆนะครับให้ดีที่สุดวิดีโอคอลหรือเ,อเจอตัวจริงก่อนหากมีการขอยืมเงินให้หยุดและตรวจสอบให้นดีก่อนครับขอบคุณมากครับ